ขอบคุณครับพี่ป๋องเอามาฟังประวัติของคู่ชิงชนะเลิศนะครับในมวยรอบ โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับ ฝ่ายแดงขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตมีชื่อจริงว่านายฉัตรชัยเพ็ญพิมพ์นะครับ ก็ยี่สิบปีครับนักชกจากอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบครั้งครับชนะแปดสิบห้าแพ้แพ้สามสิบสองแล้วก็เสมอสามครั้ง ก็มีแสนเก่งตาลสุมยิมนะครับเป็นนักมวยในดวงใจ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ ยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่มีชื่อจริงว่านายสุประชัยเล่าเลืองนะครับยี่สิบแปดปีครับนักชกจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแปดสิบครั้งชนะหกสิบแพ้สิบห้าแล้วก็เสมอห้าครั้งก็มีพลังพลครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแหมยอดมวยรุ่นเล็กเป็นนักมวยในดวงใจครับ
มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่ มวยดีวิถีไทยของเรานะครับในการชกรอบแรกมวยรอบเงินล้านไฮลักซ์วีโก้แชมป์นี่แหละนะครับเป็นทางด้านของเจ้าขวัญข้าวหรือว่าเจ้าโก้นะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่มาได้
เส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับของนักมวยมุมแดงครับขวัญข้าวชนะคะแนนนิวังจันทร์แพ้คะแนนเดชดรงค์ชนะยอดทวนทองรอบรองชนะพนมรุ้งเล็กส่วนยอดทวนทองนั้นแพ้น็อกเดชดรงค์ แพ้เดชดรงค์ครับชนะนิวังจันทร์แพ้ขวัญข้าวชนะเกียรติเพชร และวันนี้นะครับที่ มุมแดงนะครับ เราได้รับเกียรติจาก ศิลปินชื่อดังนะครับ ไหมไทยหัวใจศิลป์ครับ เจ้าของบทเพลงนางฟ้าหรือยาพิษ คุณป๋องชอบมากครับเพลงนี้
ชอบครับเอาไว้ร้องจีบสาวครับ
ฮ่านี่ครับ ให้เกียรติกับวงการมวยนะครับเดินทางมาจากโน่นเลยนะครับสกลนครเมื่อคืนเปิดการแสดงที่นั่น
คาถานี่จะเป็นเป็นหมอลำหรือว่าจะเป็นคาถาแบบไหนเดี๋ยวรู้เลยครับ
อ่า <laughs> ครับ ชื่นชอบในเรื่องของกีฬามัดมัดมวยมวยนะครับ
ครับส่วนน้ำเงินครับนู่นแหละครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับโปรโมเตอร์หนุ่มหล่อไฟแรง และยังโสดอีกต่างหากครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดทวนทอง
อืม ไหมไทยครับเจอกับไหมโบ๊ท ณัฐเดช ความหล่อนี่ใกล้เคียงกันเลยครับ
หล่อคนละแบบ
อืม หล่อแบบ อีสานอีสานกับหล่อแบบกรุงเทพ <laughs> ครับ อ่า
อ่ะพี่น้องแฟนมวยครับกองเชียร์ขวัญข้าวก็จากอุบลจากบึงกาฬแล้วครับมากันเพียบทีเดียวกองเชียร์ยอดทวนทองครับขนมาจากนู่นละเมืองเกินร้อยครับเสลภูมิร้อยเอ็ด
ครับ อืม ย้อนไปดูคะแนนสักนิดหนึ่งคู่ที่แล้วครับสี่สิบเก้า สี่สิบแปดนะครับชัยชนะของเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้สามเสียงเลยนะครับ
น่าสนใจครับมวยคู่นี้ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณครับน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจพุทธรักษาการ์เด้นบ้านเดียวชั้นเดียวที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ใหม่เหนือระดับผู้นำ Heavy Duty กับรถบรรทุกฟูโซ เอฟ วี โชกุนสามร้อยแปดสิบแรงม้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รถบรรทุกฟูโซบรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณดื่มกาแฟวันแฟนกาแฟสำหรับท่านชายครับโทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ยาผงยาแผ่นยาน้ำบำรุงร่างกายตราเสือสิบเอ็ดตัวเครื่องดื่มโสมอินซัมของดีมีคุณภาพด้วยคุณประโยชน์จากน้ำผึ้งโสมอินซัมดื่มง่ายได้ประโยชน์
และสำหรับในมวยรอบโตโยต้านี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโดยรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับแชมป์ยอดขายเก้าปีซ้อนบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับโดยนายห้างวินัยวีระพุทธชงแอนตาซินทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลไดฟิลีนนอร่าแชมพูยาเบนด้าห้าร้อยคานาโซนกล่องสีส้มโฟมล้างหน้าพรีมโนบุ ปุ๋ยเจียไตตรากระต่ายและคุณทรงวิทย์ศักดาพงษานุรักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดขอขอบพระคุณครับ
พูดถึงเจ้าขวัญข้าวนี่ก็ชื่อขวัญข้าวก็มีที่มานะครับ ก็วันพืชมงคลนะครับทางด้านของขวัญข้าวก็เลยตั้งชื่อนี้ครับ
ครับ โอ้โห
และแล้วแล้วเร็วนี้ก็จะถึงวันเกิดของเขาครบยี่สิบปีเต็มบริบูรณ์ด้วย
อีกสองวันเท่านั้นเองนะครับเอาละครับจะคว้าแชมป์เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองได้หรือไม่นะครับขวัญข้าววันพืชมงคลนะครับแม่แข้งขวาครับ
ครับผม
โอ้โหเล่นของสูง เล่นของสูงแล้วแข้งขวาอีก ยอดทวนทองวันนี้ขึ้นเวที ด้วยสภาพที่เรียกว่าแม่ ฝืนจากหลุมมาเลยครับขึ้นมาชิง
มา
ไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้น
ก็ถ้าเกิดได้แชมป์นี่ก็โอ้โหยิ่งกว่าโบนัสอีกครับ ชกด้วย ความผ่อนคลายแหละครับ เสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ได้อย่างหนาครับแล้วก็ประสบการณ์นี่เพียบทีเดียวครับ เคยเป็นแชมป์มวยรอบจากอ้อมน้อยมาด้วย สายหลุดครับเจอขวาครับโอ้โห หลุดบ่อยๆไม่ดีครับ หลุดบ่อยๆก็โดนทำโทษเลย หมดยกที่หนึ่งครับเข้มข้นครับแฟนมวยพักกันก่อนครับ ครับสูตรสวยๆก็ต้องห้องเสื้อสูตรสาครครับ แหมพูดถึงคุณสอนน้อยเพ็งสกุลนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอนู่นแหละครับช้างกลางนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพรุ่งนี้จัดมวยครับจัดมวย ลำลึกถึงพ่อท่านคล้ายนะครับ
ยกที่สองครับชมต่อครับ มาเปิดเกมเดินเลยครับรุ่นพี่ยี่สิบแปดปีจากร้อยเอ็ดว่าฝ่ายแดงรุ่นน้องครับยี่สิบปีตาลสุมอุบลราชธานี มาน้ำเงินครับดังมาก่อนมาแต่ว่าแดงนี่ห้าวสุดๆนะครับตอนนี้ สดกับเก๋าแหละครับคู่นี้
ไฟที่แล้วสะดุดไปนิดนึงนะครับไปแพ้เจ้าเพชรพนมรุ้งมานะครับ แต่ก็มีชื่อเข้าลุ้นหนึ่งในสามของสยามกีฬาวอร์ดด้วยนะครับขวัญข้าวมาแรงช่วงท้ายๆแต่วันนี้มีเพื่อนซีครับซุปเปอร์แบงค์มาเชียร์ด้วยครับ
ส่วนยอดวิชาสีอีกคนหนึ่งหนีไปแต่งงานแล้วครับ
อ้าว แม่เรียกว่ามีความสุขคนเดียวครับยอดวิชา ไม่แบ่งใครครับ อ้าวลัด ยอดทวนทองพาออกจากเชือกห่างเชือกหน่อยพาออกไป พาออกไปไม่ได้ครับ ขวัญข้าวชิงสอนใน ตีตีเน็บ แม่แต่ว่าอย่าลืมครับน้ำเงินนั้นมวยเข่าอาชีพครับ
มวยเข่าอาชีพและประเภทนี่โอ้โหกำลังแขนนี่ แหม นี่แฟนสาวของเจ้ายอดทวนทองครับ เชียร์เยอะๆอยู่ที่มุมครับ นักมวยนี่แฟนสวยนะคุณบอลนะ
ครับแหมตอนนี้เริ่มหัดมวยแล้วครับผม
<laughs> เอออยากมีสวยๆอย่างนี้มั่ง
แหมคู่นี้ครับแพ้ชนะเงินรางวัลต่างกันเยอะนะครับที่หนึ่ง ห้าแสนบาทที่สอง สองแสนห้าหมื่นบาทครับโอ้โหเรียกว่าแหมต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มที่เต็มสูบ
กำปั้นมาก่อนครับยอดทวนทองครับ เจาะยางฟาดกระจกครับวางซ้ายครับ ขวัญข้าวนิ่งครับวางแข้งขวาครับขวัญข้าวแล้วตั้งเข่ารับไว้ ในครับ ตีขวาครับขวัญข้าว
เข้าในแล้วตีได้หรือเปล่าครับยอดทวนทองเหน็บด้วยขวา บิดออกมาให้เข้าเหลี่ยมเข่าซ้ายโดนศอก ขวัญข้าวนี่อาวุธรอบตัวเลยครับ แม่วงในมีงัดมีฟันมีเฉือน และมีเสยด้วยเข่ายอดทวนทองต้องลงทุนสูงหน่อยวันนี้ รัด
ดูกันละเอียดครับเชียร์กันสนุกแล้วครับอ้าวแข้งครับ โอ้โหจะตัดล่างไม่ได้ครับ
อ้า
อ้าว
ว
ใครบอกว่าไม่ได้ใครบอกว่าไม่ได้ครับมีแผนสองครับ
ลูกพลิกนี่แหละครับสำคัญนัก แม่เสียงเชียร์กระหึ่มครับกองเชียร์ของยอดทวนทอง ขวัญข้าวชกนิ่งเหลือเกิน ยกบางไว้บางไว้ดึงนิดนึง ถีบซ้ายอีก
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ยอดทวนทองตีหน้ายักษ์ขู่เลยหมดยกที่สองครับ ชมกันต่อครับยกที่สามและขอขอบคุณนะครับบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่ยาหอมตราเด็กในพานทองยาทาแผลด็อกเตอร์เดวิดน้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยไดเกียว ทู ที ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใหม่ไดเกียวออย โฟร์ ที เอ็ม เอ สุดยอดสำหรับมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะชมกันต่อยกที่สามครับ มาไม่สนครับเดินชนเหมือนเดิมครับยอดทวนทอง มาขวัญข้าวตอนนี้ยังไม่เร่งครับมา
นั่นแหละครับเป็นยอดทองครับดันครับมุมครับ ตีครับเนี่ยรัดตีครับรัดตีครับแม่นี่แหละครับกลยุทธ์ของมวยที่เสียเปรียบรูปร่างครับ จะให้ขึ้นคอก็คงจะไม่ไหวครับ รัดใต้ปีกรัดเอวตีครับ โอ้โหหมัดกระแข้งครับ หมัดกระแข้ง แข้งซ้ายเกี่ยวได้เกี่ยวได้คืนได้ไหมเอาเสียบซ้ายครับ ยอดทวนทองแม่เอาแต่ว่าสอดสอดในได้ครับทางด้านของขวัญข้าวตีขวาครับยอดทวนทองไม่ต้องแต่งตัวนานครับ ตีเข่าซ้ายครับรัดตี อ่าตีขวาครับหมุนหมุนดันล้มครับ
โอ้โหคู่นี้ครับมาดูลูกแก้ลูกกันนะครับ โอ้โหมาผัดกันได้แล้วครับมาขวัญข้าวออกแข้งขวาไปติดกาดยอดทวนทองเปิดเกมยิงหมัดไล่กับข้างเลย มา โอ้โห มา มาชุดนี้ทำได้ดีครับยอดทวนทองขวัญข้าวแก้เกมยังไง
กรรมการแยกออกมาครับกรรมการอารันมุดกลางแล้วก็เป็นยอดทวนทองมวยรุ่นพี่แหละครับโอ้ยเดินเข้าไปเจอแข้งขวาขวัญข้าวต่อยหมัดคืนวางแข้งขวาครับเสียบเข่าซ้ายโอ้โหดอกนี้ ยอดทวนทอง รัดใต้ปีก ขวัญข้าวไม่ให้ขึ้นคอ อ้าวเสียบ พยายามแม่จะหักพวงมาลัยจังหวะไม่ได้ตีเข่าขวาครับขวัญข้าว ยอดทวนทองโอ้ยสู้เหลือเกินครับนี่แหละครับรัดตีขวาตีซ้ายครับ อ่าคนละเข่าครับ แม่เกมมันค่อนข้างจะกดดันครับแฟนมวย เงินห้าแสนนี่ โอ้หายากครับ
ว่าชั่วโมงนี้ครับอย่างที่พี่ป๋องบอกไว้ชนะเลิศห้าแสน รองชนะเลิศ สองแสนห้าหมื่น มาต้องขอบคุณครับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแชมป์ยอดขายเก้าปีซ้อนนะครับ
แม่ดูครับขวัญข้าวโอ้ยยัดด้วยซ้ายยอดทนทองเต็งสู้ เอาคืนพยายามจะลงล่าง
โอ้
สถานการณ์นั้นมันยังคู่ขี้สูสีครับกองเชียร์นี่เป็นกองเชียร์ของขวัญข้าวแข้งขวาสวยขึ้นมา คล้องตีด้วยขวา เสียงเชียร์มีผลอย่างยิ่งกับตีด้วยขวาอีกทีหนึ่ง ลัดมาหมุนออกมาหาเหลี่ยมตีด้วยซ้าย แหมขวัญข้าวพยายามจะรูดรูดไม่ได้ครับ แหมน้องโบ๊ทลุ้นสุดตัวเลยครับที่มุม
หมดยกครับหมดยกที่สามครับเข้มข้นครบเครื่องจริงๆครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาครับ นี่แหละครับภาพช้าๆครับ
ดู แข้งแรกกับหมัดครับ ยอดทวนทองวันนี้ก็ สู้ยิบตาเลยนะครับ มันต่างกันตั้ง สองแสนห้าหมื่น นะครับ หนึ่งในสี่ของเงินล้านเลยนะครับที่จะแตกต่างกันฉะนั้นยังไงก็สุดฤทธิ์เอาลูกนี้ครับดูครับ เทลงไป
เนี่ยแหละครับภาพช้าในช่วงยกที่สามนะครับ เรียกว่ามาไม่ดีคนละอย่างแล้วครับ ชมกันต่อครับยกที่สี่มาเปิดเกมบุกเหมือนเดิมครับยอดทวนทอง ขวัญข้าวขวัญข้าวมาไม่ใช่ถอยอย่างเดียวนะครับมาถอยหลายอย่างด้วยครับมีอาวุธโต้ตลอด เนี่ยแหละครับมาอาชีพถนัดยอดทวนทอง มาขวัญข้าวแก้ยังไงต้นยกสี่ มาสอดสอดขึ้นบนได้ไหมขวัญข้าว
ใช้การขวางหน้าขวางหน้าแล้วแทง ตี ยอดทวนทองนั้นอาวุธ หลักก็คือเข่าในนะครับอันเหนียวแน่น แม่วงนอกขวัญข้าวแข้งขวาแลกกับหมัด แทงถึงตัวตี แม่โอ้ขวัญข้าวก็ขวางหน้าฟันศอกแทงขวาฟันศอก แม่มาเป็นชุดเลย
มาแล้วครับตีซ้ายครับยอดทวนทอง ขวัญข้าวอ้าแทงขวาครับยอดทวนทองรัดเอวเอาเจอเข่าขวาของขวัญข้าวครับ แทงขวาเสียบขวาอีกทีหนึ่ง ตีขวาแทงขวาโต้เอาแล้วครับเข้าต่อเข่าครับมีศอกเสริมเสียบซ้ายครับเสียบซ้ายคืนเสียบซ้ายมากรรมการอารันครับไม่ซ้ายไม่ขวาครับแยกออกก่อนครับ แข้งซ้ายยอดทวนทองโอ้เจอเข่าซ้ายของขวัญข้าวครับ กรรมการอารันครับแยกโอ้ ลุ้นเหนื่อยครับลุ้นเหนื่อย
โอ้โหแหม แหมชุลมุนครับชุลมุนโอ้โหคนละเข่าคนละเข่ายังไงแหมปลายเป็นของใคร
รัด ตีเน็บ
อ่าต่างคนต่างเสียบแล้วตอนนี้ เสียบขวาครับโอ้จึก พยายามจะเด้งสู้ครับยอดทวนทองครับ
เด้ง ยอดทวนทองไม่ท้อเดินชนต่อโดนแข้งขวาแข้งขวาทีหนึ่งเด้งแข้งขวาสวย
โอ้สู้กันทุกอย่างครับ ตั้งแต่กองเชียร์แล้วครับ
ยอดทวนทองต้องมีอาวุธเสริมอีกนิดนึง อ่ะจัดแม่พยายามจะเกี่ยวล่างตี ขวัญข้าวคืนด้วยขวา ขวาทีหนึ่ง เด้ง
โอ้โห เดินต่อครับยอดทวนทองครับ ไม่ท้อครับมาเจอแข้งขวาครับขวาแล้วพับเก็บไว้ตีเข่าขวาครับยอดทวนทองเอาหัวทิ่มหัวทิ่มยังครับยัง ชกกันต่อครับ ดึงเข้ามาครับกรรมการอารัน ยอดทวนทองเดินครับเจอดักแทงเข่าซ้ายแม่หมัดมาครับยอดทวนทอง
อ่า มาเสริมแข้งเสริม โดนขวา ลัดแม่ลูกตัดล่างนี่ยังใช้ไม่ได้ผลนะครับยอดทวนทอง ขวัญข้าวผลักออกแทงขวา แม่เตรียมมาดีเหลือเกินครับขวัญข้าว หวังขวาแชมป์ครับ
โอ้ชกละเอียดเลยครับ หมดยกครับหมดยกที่สี่ครับแฟนมวยครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งยกสุดท้ายตัดสิน เดี๋ยวดูภาพช้าๆกันนะครับยกสี่ครับ ต้นน้ำทำได้ดีเหลือเกินนะครับยอดทวนทองครับ แล้วก็ปลายน้ำครับขวัญข้าวก็เร่งขึ้นมาครับ ชกละเอียดทั้งคู่ครับวันนี้ ต้องการแชมป์แหละครับความต่างอย่างที่เรียนไปครับ สองแสนห้าหมื่น แชมป์นี่ ห้าแสน นะครับรองแชมป์ สองแสนห้าหมื่น กองเชียร์ยอดทวนทองก็จากเสลภูมิร้อยเอ็ดครับ ขวัญข้าวนี่แหมแกเกิดที่อุบลก็จริงนะครับแต่ไปโตที่นู่นแหละครับบึงกาฬ ก็มากันสองจังหวัดเลยครับ ยกสุดท้ายครับสามนาทีครับใครจะหยิบเงินครึ่งล้าน
สถานการณ์มาคู่ขี้ครับขวัญข้าวเหลื่อมอยู่นิดๆเพราะฉะนั้นมายอดทนทองเปิดเกมชนครับมาสตาฟทีมงานบอกยกสุดท้ายแล้วสามนาที มาพลิกเกมกลับมาได้ไหมยอดทนทองโอ้โหมาแต่ขวัญข้าว มารุ่นน้องหนุ่มสด มาประเภทฝ่าดงแข้งครับตอนนี้ยอดทนทอง
เดินเข้าหาครับบันทึกสุดท้ายครับ โอ้ยแข้งขวาขึ้นก้านคอครับ แล้วก็รัดครับพยายามจะตีตีสู้ครับยอดทวนทองแม่แต่ว่า ชกไปชกมานี่เรื่องของสภาพร่างกายด้วย ยังมีโอกาสเอากับปั้นขวาครับทุบกกหูไปเลยครับ อ่าหมัดหนึ่งสองคล่อมไป
มาตอนนี้ มาอุบลอุบลหรือร้อยเอ็ดอุบลหรือร้อยเอ็ด มาร้อยเอ็ดเร่งขึ้นมาเร่ง โอ้โห คืนแต่ละแข้งมาหนักแรงเหลือเกินครับขวัญข้าว
เนี่ยครับ ง้างแข้งขวาครับโอ้โหพระเจ้าประคุณ เหมือนเอาไม้หน้าสามไปหวดแล้วครับ ปีกองเชิดแล้วครับยอดทวนทองเดินไม่หยุดนะครับ เดินไม่หยุดครับนี่เป็นมวยที่ชกแล้วไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดครับ ต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับนำมวยเงินแสนมาออกตู้ให้ได้ดูกันฟรีทั่วประเทศ
มาจบจากมวยรอบรอบนี้ครับแหมรอบต่อไปจ่อรอเปิดตัวอีกแล้วครับสำหรับโตโยต้าครับมาสนับสนุนวงการกีฬาครับแล้วก็วงการมวยมาโดยตลอดสำหรับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เพราะฉะนั้นอยากได้รถกระบะดีๆ
มาให้
ไปที่โชว์รูมโตโยต้าเลยครับ
ครับมาทั่วประเทศครับ
ดูครับ โอ้โห ค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็เหนื่อยแล้วครับวันนี้ยอดทวนทองครับ เดินมองหน้ากันแล้วครับ <laughs> ก็ใส่กันเต็มที่แหละครับเพราะว่าอาวุธที่ออกมานี่หนักๆทั้งนั้นครับ
ก็พยายามเต็มที่แล้วครับรุ่นพี่
อ่า
เนี่ยแหละครับ
โอ้ น่ารักมากครับภาพสวยงามตรงนี้ครับ
ก็
มันมากกว่าชัยชนะนะครับมันมากกว่าชัยชนะทั้งปวงเลยครับภาพตรงนี้ครับ
ครบห้ายก
แพ้ชนะก็เป็นมวยในสายศึกของเพชรยินดี ดูภาพช้าๆครับจังหวะนี่ประมวลมาทุกยกเลย พยายามเหลือเกินนะครับทางด้านของเจ้ายอดทวนทองครับ เสียเปรียบรูปร่างแล้วก็ความสด ขยับวางสายหลุดครับแล้วก็เจอขวาหลุดเหมือนกันครับแม่ เฉียวติ่งหูไปนิดเดียวฮะ แล้วก็จะมาสับศอกซ้ายครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ครับของมวยรอบที่ว่ากันว่าค่าตัวนักมวยแพงที่สุดในเมืองไทยครับ กล้าพูดได้เลยว่าค่าตัวแพงที่สุดในเมืองไทยครับนี่ นี่ก็ขวัญข้าวก็หนึ่งแสนละยอดทวนทองก็มีเจ็ดแปดหมื่นละ ขอบคุณโตโยต้านะน้องบอลนะ
ครับ
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ
สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมครับวงการกีฬาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการมวยมาโดยตลอดครับสำหรับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ครับ
และสำหรับผลการให้คะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ กรรมการสุทันปรูเขตให้ฝ่ายแดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนน กรรมการวีรพงษ์แก้วจันทร์ให้ฝ่ายแดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ด และกรรมการบุญช่วยทวีธนวิไกรครับให้ฝ่ายแดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนนผู้ชนะขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตครับหรือว่าชอราชพัสดุอีสาน จะได้รับเงินรางวัลห้า แสนบาทด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญคุณจักริดรัตนกำเนิดนะครับ ผู้จัดการฝ่ายแผนกปฏิบัติการ ตลาดเพื่อการพาณิชย์นะครับมอบรางวัลเป็นกำลังใจนะครับรางวัลเข็มขัดแชมป์ก่อนเลยนะครับให้กับขวัญข้าวครับ แชมเปี้ยน ตามมาด้วยรางวัลชนะเลิศมวยรอบโตโยต้าเงินล้านไฮลักซ์วีโก้แชมป์ห้าแสนบาทครับ และมอบให้กับยอดทวนทองเพชรยินดีคาบี้ สองแสนห้าหมื่น บาท ที่สามครับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตรั้วเกียรติหมู่เก้า หนึ่งแสนบาทนะครับ ก็ร่วมแสดงความยินดีกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ไหมไทยใจตะวันนะครับ นางฟ้าหรือยาพิษวันนี้มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับขวัญข้าวแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวงการมวยของเรานะครับจากโตโยต้านะครับ ขอบคุณโตโยต้านะครับแล้วก็เตรียมพบกับมวยรอบโตโยต้าเงินล้านครั้งต่อไปเร็วๆนี้ครับพักกันสักครู่เดียวครับ